สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่รายการ Market Wake Up นะครับ ในวันพุธนะครับที่ สี่ เอ่อมีนาคมนะครับ ในวันนี้ก็ต้องมาตอบเหตุผลว่าที่เราเขียนในคอมเมนต์นะครับหรือในจั่วหัวว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม Dow Jone ถึงปรับตัวลงค่อนข้างแรงเนี่ยเกิดจากอะไรเรามาดูภาพกันก่อน นะครับ ต้องย้อนความตั้งแต่วันที่สามนะครับมีนาเนี่ยเอาวันที่สองมีนานะครับก็ต้องบอกว่าในวันที่สองเนี่ย Dow Jone ปรับตัวขึ้นไปเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย จุดใช่ไหมครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับการปรับขึ้นดังกล่าวเนี่ยเอ่อเป็นการปรับขึ้นเพราะว่านักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็เมื่อวานนี้ปรากฏว่า ธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแบบฉุกเฉินนะครับ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนว่าพอมันขึ้นมาจากการเก็งกำไรจากการที่คาดว่าจะปรับลดพอปรับลดจริงสิ่งที่ตามมานะครับนั่นคือมีการเก็งกำไรและเทขายกลับมานะครับทำให้ Dow Jone เมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวลงไป เจ็ดร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับอันนี้คือการตอบว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ การลดดอกเบี้ยของทางการกลางสหรัฐเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับในมุมมองเราปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าในมุมที่ช่วยเนี่ยช่วยในที่เป็นการเป็นลูกหนี้มากกว่าที่จากการกลายเป็นลูกหนี้ใหม่เหตุผลเพราะว่าหนึ่งก็คือตอนนี้หนี้ครัวเรือนของทางสหรัฐเองเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแต่อันดับที่แปด เอ่อ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับทำให้ไม่ได้เห็นว่าจะมีการที่จะกู้ใหม่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหรือ จี ดี พี สหรัฐเองเนี่ยมันมีองค์ประกอบจากอย่างที่รู้กันนะครับการเรียนเศรษฐศาสตร์มาก็จะ จี ดี พี ประกอบไปด้วยการบริโภคนะครับแล้วก็การลงทุนการลงทุนภาครัฐนะครับแล้วก็การนำเข้าส่งออกปรากฏว่าสหรัฐเองเนี่ยเขามีการโตจาก จี ดี พี จริงๆเนี่ยเขาโตมาจากสองส่วนนะครับก็คือหนึ่งคือ C ก็คือการบริโภคในประเทศนั่นแหละแล้วก็ I ก็คือการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยเขาโตจากสองส่วนนี้เป็นหลักคิดเป็นรวมเนี่ยสองอันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนการ ลงทุนภาครัฐเนี่ยคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นมูลค่าของการนำเข้าและส่งออกที่เข้ามาช่วยนะครับภาพโดยรวมเลยก็คือว่ามองว่าไม่ค่อยดีนะเพราะว่าการที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยแน่นอนว่าการบริโภคกับการลงทุนเพิ่มเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น นะครับก็เลย เป็นเหตุผลที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องลดดอกเบี้ยด้วยอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็เลยวันนี้มองว่า เออ ก็ถ้าในมุมของเซ็ตนะครับผมขอเข้ามาที่เซ็ตเลยเนาะ นะครับ เซ็ตห้าสิบเปิดเช้านี้นะครับมีอาการย่อลงมานะครับแต่ที่ เอ่อหนึ่งเก้าร้อยสิบเก้าจุดนะครับเหตุผลว่าทำไมถึงเซ็ตไม่ได้ปรับตัวเพิ่มนะครับเหตุผลหนึ่งคือนักลงทุนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมั่นนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าเมื่อวานมีการประชุม จี เจ็ด นะครับการประชุม จี เจ็ด เมื่อวานเนี่ยก็ ไม่มีมาตรการออกเป็นรูปธรรมนะครับโดยผมอ่านเป็นเป็นคำต่อคำนะครับของการประชุม จี เจ็ด ที่เขาแถลงออกมาเลยนะครับเขาแถลงบอกว่า เอ่อ จี เจ็ด พร้อมที่จะดำเนินการนะครับทางการคลังที่เหมาะสมเพื่อเยียวยาผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับและพยุงเศรษฐกิจ ทั้งนี้จะสนับสนุนนะครับเอ่อเสถียรภาพทางราคาแล้วก็การขยายตัวทางเศรษฐกิจสรุปก็คือไม่มีรูปธรรมนะครับในการที่จะพูดมามันสร้างความเชื่อมั่นไม่ได้เลยนะครับในการประชุม จี เจ็ด ก็เลยทำให้นักลงทุนไม่ค่อยมั่นใจกับสถานการณ์นะครับรวมถึงบ้านเราด้วยที่เมื่อวานมีการประชุมครม.แต่ก็ไม่ได้มีมาตรการคือจริงๆมันมีมาตรการเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอกว่าห้าม เอ่อ ข้าราชการนะครับไปต่างประเทศที่เข้าเก้ากลุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ถ้าไปเนี่ยก็จะนับเป็นไม่นับวันลานะครับมันก็ยังเป็นมาตรการเดิมๆแต่มาตรการที่กักกันที่เรากังวลว่าคนที่มาใหม่จากเกาหลีเนี่ยที่จะเข้ามาในบ้านเราเนี่ยโดยกรมแรงงานเนี่ยมีการประกาศว่า ข้อมูลสถิติของกรมแรงงานเนี่ยนักนักเอ่อ แรงงานที่ไปเกาหลีทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งผีน้อยหรือคนปกติที่ไปทำถูกกฎหมายเนี่ยรวมแล้วราวๆประมาณ สองแสน คนนะครับซึ่งซึ่งกลับมาเบื้องต้นร้อยกว่าคนก็มีไข้ประมาณสิบเจ็ดแต่ยังตรวจไม่พบโควิดแต่ก็น่ากังวลอยู่เพราะว่ามาตรการรับมือมันยังน้อยมากนะครับก็คือให้กักตัวเองโดยในบ้านนะครับอันนี้ก็ สร้างความเชื่อมั่นไม่ได้นะครับผมมองว่าวันนี้ มีโอกาสที่จะเห็นนะครับดัชนีเซ็ตห้าสิบเนี่ยปรับตัวลงมาอีกอย่างที่เมื่อวานให้เราเราอ่ะให้ short สูงมากให้ short ที่สูงมากนะครับก็คือ short ที่แถวบริเวณเอ่อเก้าร้อย สามสิบนะครับซึ่งเก้าร้อยยี่สิบห้า เก้าร้อยสามสิบนะครับก็ถึงแหละบนบ้านบนของเมื่อวานนะครับถ้าใคร short แล้ววันนี้ก็เตรียมทำกำไรด้านล่างนะครับโดยเป้าด้านล่างของเราในวันนี้ที่เรามองเนี่ยก็อยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบเป็นเป้าแรกนะครับก็ถึงแล้วล่ะนะครับแล้วก็เป้าด้านล่างเก้าร้อยสิบห้า เก้าร้อยสิบนะครับส่วนที่เกิดใครอยากจะเข้า short เพิ่มนะครับในตัวของ เซ็ต ห้าสิบเนี่ยก็มองว่าน่าสนใจในการ short บริเวณแถวแถว rebound ขึ้นไปแถวแถวบริเวณเก้าร้อยยี่สิบนะครับเป้าด้านล่างเก้าร้อยสิบนั่นเองส่วน stop อยู่ที่เก้าร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future เอ่อสวัสดีครับอ่ะมีนักทุนถามมาเกี่ยวกับทองแท่งนะครับเดี๋ยวผมขอเป็นทองแท่งนิดนึงนะ เอ่อ ทองแท่งเขาถามว่าตกรถแล้วหรือยังเข้าซื้อได้ไหมนะครับ ในมุมของเรานะทองแท่งนะปัจจุบันนะครับถ้าดูเป็นลายฉาดแล้วเนี่ยก็บอกว่า เอ่อ ยังไม่ตกรถครับก็คือถ้าเกิดจะเข้าซื้อได้จริงๆเนี่ย คือจริงๆมันถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเห็นราคาทะลุ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ก่อนถึงน่าซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากซื้อจริงๆนะครับผมว่าตรงนี้ซื้อได้และ stop เนี่ยไกลหน่อยก็คือ สองหมื่นสี่พัน ถ้วน และเป้าด้านบนเนี่ยจะเป็น สองหมื่นสี่พันหกร้อย กับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับถ้าทะลุแปดร้อย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ถือแน่นๆนะครับพอเป้าต่อไปจะเป็น สองหมื่น ห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผมถือได้นะนะครับเข้าซื้อได้เพิ่มนะครับสำหรับตัวของทองแท่งนะครับ ส่วน ทองคำล่ะที่จั่วหัวไว้นะครับ เอ่อในตัวของ Gold Spot มันขึ้นจากอะไรก่อนนะครับตอนนี้อย่างที่เราเห็นภาพว่า Dow Jone ปรับตัวลงเจ็ดร้อยนะครับสิ่งที่ตามมาคือเงินมันเทกระจาดออกมาจาก Dow Jone คำถามเข้าไหนบ้างหนึ่งคือทองคำแหละที่เราเห็นกันเพราะเมื่อคืนนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในทองคำในโก ฟิลเอ่อใน Gold Spot เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับหรือ สามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาแตะที่เอ่อ หนึ่ พันหกร้อยสี่สิบ ตอนแล้วก็มาบวกกับเ เงินที่เทจากออกมาเนี่ยเข้าทองส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งจะเข้าพันธบัตรสหรัฐ จะสังเกตได้ว่า อัตราผลตอบแทนนะครับของพันธบัตรสหรัฐสองปีมีการปรับตัวลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรสิบปีเนี่ยจะลดลงอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เห็นภาพและว่าเงินเนี่ยเข้าสู่ในสินทรัพย์ที่เป็น safe haven จริงๆก็เลยมองว่าทองช่วงนี้ผมว่าอยู่ในฝั่ง long ได้แล้วครับนะครับถ้าเกิดเข้า long ใน Gold Spot เนี่ยผมว่าเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับเป้าด้านบนเนี่ยจะเป็นบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับเป็นเป้าแรกนะหนึ่งจุด stop เนี่ยจะอยู่ที่แถวบริเวณ หนึ่งพัน เอ่อ โทษทีครับเดี๋ยวผมตีเส้นแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับก็จุด stop เนี่ยจะไกลหน่อยนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับผมสำหรับตัวของ Gold Spot นะส่วนใน GoldonlineFutures โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอจบตัวของ GoldonlineFutures ก่อนนะนะครับเดี๋ยวมาตอบคำถามเรื่องของ เซ็ต ห้าสิบ ให้ทีหนึ่ง เอ่อในตัวของ GoldonlineFutures นะครับถ้าเกิดจะเข้าเนี่ยผมว่าณราคาปัจจุบันสามารถเข้าได้ครับโดยเป้าด้านบนเนี่ยเหมือนกันนะครับก็อยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด stop เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับตัวของ GoldonlineFutures ปัจจัยบวกวันนี้มีไหมนะครับมีครับของทองคำ สองตัวก็คือว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐตอนสองทุ่มสิบห้านะครับ เอ ดี พี Non-Farm คาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยชะลอตัวลงสู่ระดับที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น รายนะครับจากเดิมเนี่ยประกาศที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน รายแล้วก็ตอนสี่ทุ่มก็ยังเป็นบวกอยู่โดย ไอ เอส เอ็ม เนี่ยจะประกาศตัวเลขดัชนีภาคการบริการนะครับคาดว่าน่าจะลดลงเช่นเดียวกันทั้งสองปัจจัยที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจเป็นลบเอ่อโทษนะครับเป็นบวกต่อราคาทองคำแล้วก็เป็นลบต่อเอ่อ Dow Jone นะครับก็เลยมองว่าตัวนี้แหละจะทำให้เราได้เห็นราคาขึ้นไปสูงๆของทองคำ นะครับอ่ะมาถาม เอ่อ ตัวของเซ็ตนะครับถ้าเกิดว่าขอ จุดเข้า short SET ห้าสิบนะครับในวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ ผมขออนุญาตนะครับไปที่เซ็ตห้าสิบอีกรอบหนึ่งนะครับเซ็ตห้าสิบอย่างที่เราบอกกันนะครับถ้าในโซนปัจจุบันเนี่ยก็คือ เก้าร้อยสิบแปด เก้าร้อยยี่สิบ short ได้ครับ stop เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เป้าด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ นะครับ โอเคมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขอไปต่อที่ Gold Future นะ นะครับใน Gold Future วันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ เอ่อในตัวของ Gold Future เนี่ยเราเผชิญกับค่าเงินบาทนะครับเดี๋ยวผมให้ดูค่าเงินบาทนิดนึง ค่าเงินบาทเราเผชิญกับการแข็งค่านะครับห้าวันติดก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหน่วงพอสมควรในทำให้ Gold Future เนี่ยปรับตัวขึ้นไม่ได้เต็มไม้เต็มมือเท่าไหร่นะครับ การที่ค่าเงินบาทอ่อนมันเกิดจากอะไรเกิดจาก ยู เอส Dollar Index ครับมันมีการปรับตัวเนี่ย อ่อนค่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่เราเห็นกันว่ามันมีการอ่อนค่ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ่อห้าวันติดเช่นเดียวกันนะครับมันก็จะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าหน่อยนึงนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเรายังมองว่ามีโอกาสที่จะเห็นว่าค่าเงินบาทจะอ่อนอีกเพราะว่าเศรษฐกิจในปีนี้เราไม่ค่อยดีนักนะครับเนื่องจากว่าการเบิกจ่ายงบเนี่ยมันช้าด้วยหนึ่งก็คือสองก็คือการท่องเที่ยวเราค่อนข้างที่จะโดนผลกระทบสามนะครับการส่งออกน่าจะชะลอเหตุผลเพราะว่าเราอ่ะต้องพึ่งคู่ค้าที่เป็นต่างประเทศเป็นหลักนะครับเราคู่ค้าเราอ่ะสามประเทศใหญ่ๆที่เป็นคู่ค้าสำคัญคือสหรัฐญี่ปุ่นจีนโดนโควิดหมดเลย ก็เลยทำให้การที่จะนำเข้าสินค้าหรือการสั่งสินค้าเพิ่มเนี่ยเป็นไปได้ยาก นะครับเราก็มองว่าค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้จาก เศรษฐกิจบ้านเราชะลอตัวนั่นเองนะครับทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยไม่ได้เข้าประเทศเรามากนักนะครับ ก็ เอ่อมาต่อที่ ทองคำนิดนึงเนาะมาให้จบนะครับ เอ่อทองคำนะครับถ้าเกิดจะเข้าเนี่ยผมว่าราคานี้เข้าได้นะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เอ่อ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสามารถเข้าได้นะครับเป้าด้านบนเนี่ยมองอยู่ที่โซนเอ่อ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย มองว่ามีโอกาสได้เห็นครับแล้วก็ stop เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ถ้วนนะครับผม อ่ะผมขอมาต่อที่ค่าเงินบาทอีกที ก็ค่าเงินบาทสำหรับตัวของ future นะครับ เอ่อในรอบนี้ก็กลับมาแข็งค่าอีกหน่อยนึงอย่างที่เห็นภาพที่เป็นค่าเงินบาทเป็น spot นะครับก็ปรับตัวลงมาห้าวันติด ค่าเงินบาทเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเข้า long เพราะเราบอกแล้วมุมมองของเราเนี่ยยังมองว่าค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าได้จากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวของบ้านเราใช่ไหมครับ ถ้าจะเข้าจริงๆของค่าเงินบาทขอแข็งค่าอีกนิดนึงครับลงมาแถวบริเวณสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดบาทสามสิบนะครับตรงนี้น่าสนใจในการเข้า long แล้วใช้ stop เนี่ยสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ในการวาง stop เป้าด้านบนนะครับสามสิบเอ็ดบาท สามสิบห้า สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบในการทำกำไรนะครับของค่าเงินบาทมาต่อกันที่สุดท้ายนะครับ ใน Single Stock Future <coughs> ขออภัยครับ ใน Single Stock Future เนี่ยก็มี สอง ตัวแนะนำ ถ้าใครอยากจะถือ long เนี่ยเรามีตัวแนะนำตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือตัวของ ADVANC เหตุผลว่าทำไมเราถึงแนะนำตัวของ ADVANC ถึงแม้ว่าโรคระบาดเนี่ยจะทำงานแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้มือถือเนี่ยไม่ได้น้อยลงไปเลยนะครับ บางทีอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำก็เลยมองว่าตัวที่น่าจะเป็น safe haven ของนักทุนที่อยู่ในหุ้นเนี่ยผมมองเป็นตัวของ ADVANC นะครับ ADVANC เนี่ยมันดียังไงนะครับหนึ่งเลยก็คือว่า อย่างที่เราบอกกัน มันไม่ค่อยโดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าจะโดนผลกระทบจริงๆ มันจะต้องเป็นมาจากการที่เอ่อ เช่นนะครับ ก็คือพนักงานของเขาเนี่ยในสำนักงานใหญ่เนี่ยมีการติดโควิดเนี่ยอันนี้จะเป็นผลลบ นะครับ แต่ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะเพราะเขามีการดูอย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็พื้นฐานของเขาเนี่ยเขามี ผู้ใช้บริการเนี่ยมากที่สุดใน สาม เจ้า ไม่ว่าจะมากกว่า ดี แท็ก มากกว่า True นะครับ เพราะตอนนี้เขามีผู้ใช้บริการเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านราย แล้วก็มีอัตรากำไรสุทธิต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดูค่อนข้างดีอยู่ ผมมองว่าถ้าจะเก็บยาวๆในตัวของหุ้นเนี่ย ADVANC น่าจะเป็นตัวเลือกดึงที่น่าจะดีสำหรับนักลงทุนนะครับ เราก็เลยมอง long ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าสถานะ ผมมองว่าบริเวณดังกล่าวนะครับเอ่อสองร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยน่าสนใจในการเข้า long นะครับ เข้า long ตัวนี้เลยก็ได้ แล้วก็เป้าด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยแปด บาท สองร้อยสิบ บาท stop อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ ADVANC มาต่อที่อีกตัวหนึ่งเป็นฝั่ง short นะครับ นั่นคือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม เป็นวานะครับ ตัวของวาเนี่ยทำไมเราถึงเชียร์ short นะครับ เพราะว่าวาเนี่ยมีการทำนิคมอุตสาหกรรมเยอะแล้วสิ่งที่นักทุนจับตามองก็คือการทำนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นเขตในของ อี อี ซี ก็คือเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก นะครับ เอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยการทำอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต้องมี demand ต้องการความต้องการว่า ใครต้องการสินค้าอะไรบ้าง แต่ในช่วงปัจจุบันเนี่ยมันโดนโควิด สิบเก้า เข้าเล่นงานซะส่วนใหญ่ ทำให้ความต้องการในการที่จะรับสินค้าหรือการซื้อสินค้าเนี่ยลดลง ยกเว้นแต่ว่าสินค้านั้นน่ะจะเป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย หรือจะเป็นเกี่ยวกับตัวของยาที่ผลิตเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยอันนี้จะเป็นอุตสาหกรรมที่โดดเด่น แต่บ้านเราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมองว่า นิคมอุตสาหกรรมเป็นตัวหนึ่งที่จะโดนทิ้ง ก็เลยมองว่าถ้า short เนี่ย ก็มองที่ จริงๆถ้า short เนี่ยบอกว่าตรงนี้ก็สามารถ หาจังหวะ short ได้นะครับ เอ่อ หรือถ้าเกิดใครนะครับที่มองว่าเฮ้ยมีโอกาส rebound เข้าไปอีกนะครับถ้าจะ short จริงเนี่ยผมมองที่สองบาทแปดสิบก็สามารถหาจังหวะเข้า short ได้เป้าด้านล่างเนี่ยเป็นสองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็จุด stop เนี่ยเป็นสามบาทถ้วนนั่นเอง นะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนในวันนี้ อ่ะสวัสดีครับทุกท่านอ่า โอเคนะครับตอบคำถามหมดแล้วนะครับถ้าไม่งั้นก็เราก็ลาไปก่อนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์ คุณสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง เริ่มต้นลงทุนในตลาด TFEX โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง